ไอดี
วัด
มาจากตำบล
ป่าใหญ่ ครับวัดหรือวัดมหาวนารามครับเป็นวัดถือว่าประจำจังหวัดอุบลราชธานี
พี่น้องสกลนคร อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครเสมอ
พาเข้าไปไหว้ พระที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในอุบลราชธานีครับ
วัดป่า วัดวันนี้ก็ต้องมี หลวงปู่หลวงปู่มะ
พระองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับชื่อว่าพระเจ้าใหญ่อินแปง
มาตัวนี้
ครับ เพราะว่าตอนที่สร้างนั้นทำยังไงก็ไม่เสร็จอยู่ดีก็มีชีปะขาว นะครับมาช่วยสร้าง ชีปะขาวนั้นเนี่ยก็บางคนก็เรียกว่าเป็นพระอินทร์มาช่วยในการสร้างนะครับ พระเจ้าใหญ่อินแปงนะ ศักดิ์สิทธิ์มากครับ บริเวณโดยรอบ ด้านบนเหมือนกันโคมไฟสวยมากเลย